สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Promchyy เย้ ก็ครั้งนี้นะคะคือภูมิเนี่ยจะมารีวิวตัวสินค้าต่างๆที่เราได้ช้อปปิ้งมาในแอป Shopee นะคะจะบอกก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะจริงๆเราอยากทำคอนเทนต์นี้มากๆเพราะว่าเราเนี่ยได้มีการช้อปปิ้งกับ Shopee เนี่ยคือแบบว่ามันนานแสนนานแล้วแล้วก็แบบเยอะมากๆช่วงที่โควิดมาแล้วรอบ2นะคะคือสั่งของไปเยอะมากจริงๆแล้วก็เลยวันนี้ก็แบบอยากจะลองมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะมันก็มีทั้งถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจนะคะก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยจ้า เอาละค่ะทุกคนมาเริ่มที่หมวดหมู่แรกกันนะคะคือหมวดหมู่ของ accessory นั่นเองนะจ๊ะก็คือว่าช่วงเดือนธันวาคมเดือนมกราที่ผ่านมาค่ะคือแบบว่าตัวมี่เองอะมี่แบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ยเห็นสร้อยใน Shopee แล้วแบบเฮ้ยมันถูกอะไรขนาดนั้นนะงงมากแม่แล้วพี่ก็แบบว่า มันต้องมีแล้วอะเข้าใจไหมแต่คือมีในที่นี้คือเรายังไม่ได้คิดนะคะว่าแบบจะเอามาใส่กับอะไรอย่างนี้แต่คือแบบว่ามีไว้ก่อนเข้าใจไหมเหมือนของมันต้องมีอะแล้วมันถูกมากๆทุกคนราคาที่ถูกที่สุดเท่าที่จำได้น่าจะประมาณแบบ 12-13 บาทนี่แหละทุกคนต่อเส้นนะแบบมันถูกมากแต่ก็มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องรอของ นานหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็น pre-order มันประเทศจีนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สร้อยพวกตัวสร้อยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูด้วยนะคะแต่อันนี้ก็คือเป็นงานจริงก่อนเนาะที่เราจะแบบว่ามารีวิวให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงทุกคนฉันจะบอกว่า ดูอันนี้เป็นแบบว่า feel แบบสร้อยลูกปัดนะคะเนี่ยเป็นสร้อยลูกปัดแล้วนี่แบบว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองกดไปแล้ว แล้วก็คือ กดไป2รอบแต่จริงๆแล้วมี2ร้านนะคะเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายขอแบบอวดของให้เสร็จก่อนเนาะว่าจะแบบว่า สั่งมาจากร้านไหนแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนไปตามพร้อมๆกันนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะคะอันนี้คือเป็นลูกปัด แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยค่ะเป็นสร้อยนะคะเป็นสร้อยแต่อันนี้จะมีความแบบว่าไม่พอดีคอหน่อยเนาะเหมาะกับคนคอเล็กนะจะบอกไว้ก่อนต่อไปนะจ๊ะที่รักก็คือเป็นตัวสร้อยอันนี้จะเป็นมีความแบบว่าหัวใจใดๆหวานกรูป เป็นหัวใจนะคะเป็นเหมือนแบบสร้อยสเตนเลสนะคะอันนี้ก็สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ที่แบบที่เป็นสวยอยู่จริงๆนะทุกคนไม่ใช่สวยอยู่ที่แบบว่าแบบไม่สวยอะไรอย่างนั้นก็คือสวยอยู่สวยอยู่ก็คือสวยอยู่แต่ใส่ไหมก็ยังไม่ได้ใส่งงไหมงงเหมือนกัน <laughs> นี่ค่ะทุกคนอันนี้คืองานจริง ต่อไปมาเลยค่ะอันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าตอนเห็นแรกๆอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอนเห็นแรกๆคือแบบเฮ้ยน่ารักมากเป็นแบบว่าผีเสื้อเอยผีเสื้อจะอุ้ยตายนิ้วน่าเกลียดมาก นิ้วฉันน่าเกลียดมากมือฉันก็น่าเกลียดนี่ค่ะเป็นแบบว่าผีเสื้อน้องหน่อยนะเป็นแบบสแตนเลสเหมือนกันนะคะทุกคนอันนี้แบบน่ารักมากจริงๆอันนี้ก็ราคาแบบราคาถูกเหมือนกันนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบว่าสร้อยเส้นเล็กๆก่อนนะคะใช่สร้อยเส้นเล็กๆอันนี้เป็นความแบบว่ามุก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 แล้วมีจี้เป็นหัวใจนี่ค่ะแต่อันนี้เป็นแบบ feel สีทองใดๆนี่ค่ะ สวยนะแต่ยังไม่เคยลองใส่เลยนะพวกสร้อยเล็กๆอะไรเงี้ยเคยใส่แค่อันเดียวคือเป็นจี้ตรงแบบว่ากลมๆตรงคอเลยนะแต่ว่าตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามุกเลยมุกแบบวงกลม นี่ค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน <laughs> มือเหี่ยวมากนี่ค่ะมุกแบบวงกลม เออน่ารักน่ารักนะ แต่ส่วนใหญ่อะราคาคร่าวๆของเขาอะจะเริ่มต้นที่แบบว่า 12-13 บาทนะทุกคนไม่มีอันไหนเกินแบบไปถึง100นะไม่มีเลยอันนี้พูดจริงๆแต่ถามว่าจำราคาทุกอันได้ไหมก็คือจำไม่ได้นะเพราะว่าแบบ ก็คือสั่งมาเยอะอะแม่จะให้จำได้ยังไงก็มัน
Hey.
อันนี้เป็นสร้อยที่ใส่บ่อยนะแบบใส่ถ่ายรูปนะจะเป็นแบบสแตนเลสเป็นแบบ อันใหญ่เดี๋ยวถอดออกให้ อันนี้คือถุงน้องหายไปแล้วนะแต่ว่าแบบ นี่เป็น feel นี้ทุกคนก็เป็น feel แบบใส่กรุบกรุบโอ้ตาตก นี่แต่มันเป็นแบบเส้นใหญ่ๆนะก็ แนะนำว่าให้ใส่แบบพวกแบบเสื้อผ้าแนวฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย street อะไรอย่างเงี้ยสวย ต่อไปสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนก็คือเป็นแบบโซ่สีทองใหญ่ๆเลย รวมๆทั้งหมดนี้นะคะก็เราซื้อมา ประมาณจริงๆแล้วร้านสร้อยมี2ร้านที่เรากดสั่งนะคะก็มีเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนว่ามีเป็นร้านนี้นะคะเป็นร้านชื่อว่าร้าน bingo 1.th นะคะใน Shopee นะคะ bingo 1.th อันนี้เป็นร้านที่1นะคะแล้วก็ร้านที่2ที่เราสั่งเป็นสร้อยเหมือนกันเนี่ยร้านชื่อว่าร้าน beauty_accessory ค่ะ .th ค่ะ beauty_accessory.th นะคะเป็นร้านที่2ที่เราสั่งสร้อยนะคะใช่ก็ไปตามกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปจ้า ก็จบหมวดหมู่แรกไปแล้วนะจ๊ะก็คือเป็นพวกสร้อยเอ่ยสร้อยใจในหนังเมื่อกี้เราก็พูดถึงร้าน beauty_accessory.th แล้วนะคะก็คือร้านเนี่ยจริงๆเราไม่ได้สั่งแค่สร้อยมาค่ะเราสั่งเป็น แว่นตามาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเอามาอวดให้ดูกันนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจกับการใส่แว่นตาค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นคนแบบหน้าค่อนข้างใหญ่แล้ว ซึ่งถ้าเราจะสั่งแว่นตาออนไลน์เนี่ยเราก็คิดว่าแบบบางทีมันก็คงไม่เหมาะ เพราะว่าเราไม่ได้ลองมันเราไม่ได้ test ตรงนั้นว่ามันเข้ากับโครงหน้าเราหรือเปล่า แต่ด้วยความที่แบบ มันอยู่บ้านมันว่างจริงๆตอนนั้นคือมันแบบโควิดเอยใดก็แบบ สั่งช็อปไปเรื่อยสั่งมาประมาณ 1 2 3 4 5 6 อันนะคะนี่เป็นแบบแรกเป็นสีขาวนะคะ เป็นแบบนี้เลยแล้วก็มีแบบ detail เป็นตรงสีทองทองตรงเขาเรียกว่าตรงขาแว่นนะคะก็สวยนะเดี๋ยวเราใส่ดูกันการใส่ดูก็ล่ะการใส่ดูก็ล่ะอยากหัวเราะนะหัวเราะก็คือตี ขออโหสิกรรมที่เข้ามาดูค่ะ ก็คือก็เป็น feel แบบคาดผมได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สวยแต่จริงๆแล้วแบบไม่ค่อยได้ใส่เลยนะไม่ได้ใส่เลยอะค่ะทุกคน ต่อไปเอาแบบที่สองกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคนแบบที่สองนะคะสำหรับแว่นตาต้องกระซิบนิดนึงนะคะมีคนเดินผ่านหน้าห้อง เพราะว่าตอนนี้มันก็แบบ4 ทุ่มละมั้งไม่รู้อ่ะนะคะก็เราต้องแบบ คุมเสียงกันนิดนึงนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบที่สองนะคะเป็นแบบเหมือนแบบตาเฉียวๆแต่ไม่ถึงกับขั้นกับตาแมวนะทุก จริงๆแล้วตัวแว่นเนี่ยที่สั่งมาจะบอกว่ามันราคาแบบ ไม่ถึงร้อยสักอัน ดีไปต่ำ โอเคค่ะมาสีดำกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นสีดำ จะบอกว่ามีตัวหนึ่งที่แบบรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะเดี๋ยว นี่จ้ะ มันหลุดออกมาจากถุงแล้วว่ะอุ้ยมันเป็นรอยแล้วเห็นไหมจริงๆแล้วตัวเนี้ยโอ้ยเห็นตัวเองในกระจก <laughs> เห็นตัวเองในกล้อง ดูทุกคนดูดิหน้าไม่ใหญ่ยังไงอะดูดิต้องง้างมันออกไง <laughs> feel นี้ได้ไหมเจนนี่ได้ไหม เจนนี่แบ็คพิงได้ไหม เอ้ยมันสวยนะว่ามา เอาไปอย่างนี้ก่อนแล้วต่อไปนะคะเป็นสีดำอันที่สองนะจ๊ะ สีดำอันที่สองก็คือเป็นอันว่าเป็นอันนี้ นี่ก็มีความคล้ายนะความคล้ายกับตัวนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะเหลี่ยมกว่าอันนี้นะคะ
Hey.
อุ้ยจริงๆผิวหน้าเราก็ดีอยู่นะว่าป่ะ โอเคค่ะทุกคนหมดไปแล้วนะคะสำหรับหมวดแว่นเนาะ แว่นก็คือมีสั่งมาทั้งหมด6อันนะคะแต่ละอันเนี่ยตกไม่ ราคาเนี่ยแต่ละอันอ่ะคือไม่ถึง100บาทเลยสักอันนะจ๊ะไปตามกันได้เลยจ้ะที่ร้าน beauty_accessory นะคะ .th เป็น pre-order จากประเทศจีนนะจ๊ะ แล้วมาถึงหมวดที่3นะคะก็คือเป็นว่ากระเป๋าเอ่ยกระเป๋าใจกระเป๋าใดกระเป๋ากรูปคือเป็นคนชอบซื้อกระเป๋ามากๆซึ่งไม่เสียเวลาก็คือมาดูกันเลยจ้าว่าเราสั่ง กระเป๋าแบบไหนมาบ้างนะคะ มาเริ่มที่ใบแรกเลยกันจ้ะใบแรกก็เป็นแบบว่าเป็นแบบเดียวกันนะคะแต่เป็น2สี ก็มีสีน้ำตาลเข้มๆเลยแล้วก็มีสีม่วงพาสเทลเดี๋ยวจะเปิดเป็นสีม่วงให้ดูว่าเป็นทรงแบบไหนจริงๆแล้ว กระเป๋าทรงแบบเนี้ยมันค่อนข้างฮิตมากๆเลยนะช่วง นี้ค่ะมันประมาณนี้เนาะ ก็ใช้สอยก็ได้อยู่ แต่ ใส่ของได้โอเคอยู่นะแต่มัน เหมือนจะได้เยอะใช่ไหมแต่ว่าข้างในมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นเหมือนมันตื้นกว่าที่คิดอะค่ะทุกคน เนี่ยใบแรกกับใบที่2ผ่านไปแล้วเป็นแบบเดียวกันอันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเป็นแบบเดียวกันจ้ะต่อไปใบที่3ทุกคนก็คือเป็นใบ มีความว่าแบบนี้อันนี้ทุกคนเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่าพอมันเป็นกระเป๋าถูกอะแล้วความหนังเอยหนังใจอะมันก็จะมีความแบบ กองแกงนิดนึงนะคะ ใบต่อไปเป็นแบบเป็นแนวแบบสานแต่เป็นแบบกล่องกรุบนะคะเป็นนี่ อันเนี้ยตอนเห็นครั้งแรกก็คือแบบน่ารักเลยใช่แบบชอบเลยเพราะว่าแบบด้วยความสานเอยด้วยความแบบเป็นทรงแบบเนี้ยแล้วก็เดซี่อะไรอย่างเงี้ยคือชอบเลยแต่ว่าก็แอบผิดหวังนิดนึงอันนี้เป็นเปิดนะคะก็เปิด อันนี้คืออะไร ก็เปิดก็คือมาว่าใช้สอยได้ประมาณหนึ่งก็ใช้สอยได้จริงนะก็คือใส่โทรศัพท์ได้อะไรได้อย่างงี้นะแต่แล้วแต่คนชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ใช่แบบตอบพูดเองตอบเอง feel เหมือนมีคนถาม อันนี้เคยใช้หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเลยนะ อันนี้เป็น feel ก็แบบหนังกรุบกรุบอะไรอย่างเงี้ย มือมากจะบอกว่าตอน first impression เลยนะครั้งแรกที่จะเอามาเปิดอย่างเงี้ยเจ็บมือมากอีบ้าคือแบบกูก็พยายามแหกพยายามเปิดอยู่นั่นแหละกูเปิดไม่ได้แล้วมือก็เป็นรอยนี่แต่ว่าพื้นที่เขาก็มีความว่าเยอะอยู่ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าตังค์แบบเล็กๆนะไม่ใช่กระเป๋าตังค์แบบใหญ่เวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ ก็สวยอยู่แต่ว่าก็ยังใช้แค่ครั้งเดียวอยู่แล้วยังไม่ได้มีโอกาสที่จะกลับไปใช้อะไร มาจากร้านที่ชื่อว่า จูจู888นะคะ เป็นดูแบบว่า DOO DOO แล้วก็ 888 นะคะ ในสามารถไป search ได้เลยนะร้านนี้ กระเป๋าถูกมาก แล้วก็มีหลายแบบนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับหมวดหมู่กระเป๋าเอ่ยกระเป๋าใจกระเป๋าได้กระเป๋าคุกงั้นเราไปต่อหมวดหมู่ต่อไปกันเลยจ้า 4นะคะเป็นหมวดของเสื้อผ้า เสื้อผ้าเนี่ยจะบอกว่าไม่เยอะนะคะที่สั่งมาเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้มั่นใจกับไซส์ที่เขาขายใน Shopee เนาะเพราะว่าเคยสั่งมาหลายรอบแล้วก็รู้สึกว่าไซส์มันไม่ค่อยโตมาอวดตัวแรกกันเลยค่ะก็คือเอาตัวที่ไม่ถูกใจก่อนก็คือเป็นตัวนี้ นี่คือฉันไม่ถูกใจตัวคือฉันไม่ยอมแกะนางออกมาเลยเพราะว่าฉันไม่ถูกใจก็คือด้วยความว่า เราคิดว่าเป็นกางเกงที่แบบมันก็น่าจะเป็นกางเกงที่มีผ้าค่อนข้างหนาอยู่ซึ่งเราเองก็คาดหวังไปอย่างนั้นแต่สรุปก็คือมันไม่ได้หนาว่ะมันบางมากทุกคนวันที่เราลองใส่อะจะบอกนี่นะคะเป็นสีครีมแล้วเราไม่คิดว่ามันจะครีมจ๋าขนาดนี้ทุกคนแต่มันก็เป็น feel แบบเอวแบบเอวสูงอยู่นะแต่มันก็ครีมจ๋าครีมแบบหวานเลยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เข้ากับ character เราเลย มันแบบมันแนบเนื้อมากๆจนมันทำให้เราดูโปรมากโปรอะไรวะโป๊ ไม่ใช่โปร นั่นแหละมันก็เลยแบบว่าเป็นสิ่งเดียวที่รู้สึกว่าไม่ถูกใจเลยแล้วไม่เคยใช้เลยนะคะตัวที่ชอบก็คือเป็นกางเกงยีนนะคะเป็นเหมือนขากระบอกหน่อยเป็นสไตล์ที่เหมือนวัยรุ่นแบบชอบกัน ไม่ใช่วัยรุ่นชอบกันคือเป็นสไตล์ที่วัยรุ่นนิยมใส่กันอะไรอย่างเงี้ยครับนิยมใส่กันณปัจจุบันนะจ๊ะก็คือเป็นสไตล์นี้ที่เราเห็นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราแบบผอมลงชีเมเราก็ต้องแบบจัดหน่อยแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบสไตล์นี้จริงๆแล้วว่าเอวสำเร็จรูปมันน่าจะแบบใหญ่กว่า32นะแต่จริงๆแล้วเขาก็มีตะขอเป็น detail ตะขอตรงนี้นะคะเป็นแบบว่าเหมือนเกี่ยวให้มันมีความแบบเข้ารูปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าใส่แล้วก็โอเคนะอีก2ตัวที่ชอบก็มีเป็นตัวนี้ค่ะแต่ตัวนี้ยังไม่เคยใส่ไปไหนเลยนะเป็นแขนยาวค่ะเป็นแขนยาวเป็น feel แบบว่าแขนสั้นเลยเป็นแขนยาวต่ออะไรอย่างเงี้ย feel มาอะไรเป็นแม่อะไรมาอะไรมาอะไรมาอะไรใจก็เป็น feel นี้แล้วก็มีสกรีนตรงนี้คำว่า yes to all Korea yes yes to all Korea แต่อันนี้มันเป็นกลับกันเพราะว่าเราใช้กล้อง เป็นของแบรนด์ KZA Lulu นะคะ Classic Fashion นี่ไซส์ XL นะ เป็น XL ไม่จริงก็เป็น XL ทิปก็คือมันก็มีความว่ารัดรูปอยู่นิดนึงหรือว่าเราอ้วนวะ เราอาจจะอ้วนไปก็ได้เนอะใช่ไหมเราไปโทษเสื้อก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเองเนี่ย หน้าอย่างใหญ่อู้อะไรวะ เป็นตัวนี้จ้าเป็นแบบ feel เสื้อบาสนะคะแต่ไม่ใช่ผ้าแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่ผ้าเสื้อกีฬาเข้าใจไหมมันไม่ใช่ผ้าเสื้อกีฬานะคะเป็นผ้าแบบผ้าใส่สบายเลยนะจ๊ะก็เป็นประมาณนี้เป็น feel แบบว่าเสื้อแขนกุดหนึ่งร้านแรกนะคะเราสั่งมาเป็น จากร้านเสื้อยืด oversize กางเกงตุ๊ดๆมันไม่พอทุกคนเนี่ยเห็นไหม ตัวร้านที่2นะคะเป็นร้านชื่อ Ben Toys ค่ะเป็น BENTOY นะคะ Ben Toys ก็ตามไปช็อปกันได้นะจ๊ะ ก็คือเป็นอันว่าหมดไปแล้วนะคะสำหรับหมวดหมู่เสื้อผ้าและอีกหมวดหมู่สุดท้ายค่ะไปดูนะจ๊ะเป็นหมวดของแบบเบ็ดเตล็ดและการเป็นของใช้ทั่วไป นี่จะเป็นชั้นรองเท้าชั้นวางรองเท้า5ชั้นนะคะเป็นสีเขียวอ่อนซึ่งจะบอกว่าแอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าจริงๆเราซื้อมาในราคา100กว่าบาทนี่ก็ถือว่าถูกนะคะถูกแต่ว่าเราไปดูของเพื่อนเพื่อนเราอยู่ห้องตรงข้ามอ่ะก็คือเขาอ่ะใหญ่กว่านี้อ่ะใช่มันใหญ่กว่านี้แล้วมันสีดำสวยกว่านี้แล้วมันดูแข็งแรงกว่าเนี้ยแล้วก็120กว่าบาทที่เพื่อนบอกว่าเพื่อนซื้อมาแล้วแบบ โอ้ my god ก็คือแบบมันวางได้ไหมมันก็วางได้แต่อนาคตมันก็คงจะมีรองเท้าเพิ่มมันก็ พื้นที่ใช้สอยยังเห็นไหมคะว่าเห็นไหมเรามีรองเท้า8คู่นะคะจริงๆเรา มีพื้นที่ว่างเหลืออีก2คู่เท่านั้นใช่แต่จริงๆก็ไม่ได้มีรองเท้าเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากไปซื้อก็แนะนำแบบว่าดูร้านดีๆนะคะก็คือมันมีหลายร้านแหละที่แบบถูกอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้แบบดูดีๆนะจ๊ะ ต่อไปค่ะเป็นอย่างที่2นะคะที่เราสั่งมาร้านนี้เราสั่งมาจากร้านเดียวกันหมดเลยนะก็คือเป็นโคมไฟ อันนี้น่ารักมากเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยน้องงอได้ น้องเหมือนงู สักพักพังไม่ใช่เนาะเป็นไฟแบบว่าเป็นไฟแบบ feel อ่านหนังสือได้ก็คือ ไม่มีไฟอะไรเราก็แบบเปิดอันนี้ได้ว่าถ้าไม่มีไฟก็ต้องเสียบแต่จริงๆมันเป็น feel แบบเสียบนะคะเสียบอันนี้ใช่ไหมเป็นเสียบแบบเหมือนสาย USB เหมือนที่ชาร์จแบตเลยแล้วก็เปิด off on นะคะเราก็มี detail ตรงนี้ก็คือเป็นตรงที่เนี่ยค่ะเป็นตรงที่วางโทรศัพท์เปิดปุ่มเปิด ปุ่มเปิดตรงนี้นะคะแล้วก็เป็น อันนี้สามารถหนีบกับหัวนอนได้นะคะสมมุติใครมีหัวนอนก็คือเอาไปหนีบได้แล้วก็สามารถให้น้องแบบว่างอแล้วก็เหมือนเปิด แบบว่าบนหัวนอนได้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราจะได้ไม่เปลืองไฟแบบว่าไฟดวงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ใช้สอยได้อยู่ถ้าห้องของ ทุกๆคนมีทำเลที่มีปลั๊กไฟใกล้หัวนอนนะคะก็จะได้อยู่แต่ของดิฉันไม่มีนะจ๊ะก็คือจะต้องเป็นอ่านหนังสืออย่างเดียวหรือไม่ก็ดูการ์ตูนแบบว่า feel แบบ บนโต๊ะเขาเรียกว่าบนโต๊ะทำงานไม่อยากพูดโต๊ะทำงานผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ชื่อร้านว่า JT ขายส่งสินค้าราคาถูกนะคะ ชื่อร้านว่า JT ขายส่งสินค้าราคาถูกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะแล้วจะเขียนเป็นหมวดไว้ว่าแบบว่าหมวดนี้หมวดนั้นหมวดนั้นซื้อมาจากที่ไหนแล้วก็จะลงลิงก์ไว้ให้ทุกคนจะได้เข้าไปช็อปตามนี่กันแบบว่าแบบสะดวกสบายเนาะไม่ต้องแบบไปนั่งค้นหาอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะและแล้ววันนี้ก็คือจบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของที่เราช้อปปิ้งมาในแอป Shopee นะคะความพึงพอใจในเรื่องราคาเนี่ยก็คือให้เต็ม10เลยเพราะว่าถูกแล้วก็จะส่งเร็วนะคะที่ pre-order จากประเทศจีนอย่างเงี้ยเอาจริงๆเขาก็จัดส่งเร็วนะทุกคนมันไม่ได้รอถึงแบบครึ่งเดือนอะไรขนาดนั้นนะมันก็ประมาณแบบอาทิตย์หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วมันก็คุ้มกับการรอแล้วที่สำคัญมันถูกมากๆทุกคนของ pre-order จากที่จีนพวกสร้อยพวกเสื้อเนี่ยอยากให้ไปช็อปตามกันนะทุกคนอยากให้ทุกคนแบบว่าได้รับอรรถรสนะคะอรรถรสในการแบบ ดูนะก็เราเพิ่งมาแบบมาเปิดช่องใหม่จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราเคยทำช่องมาก่อนแล้วซึ่งมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากตอนช่วงนั้นเราก็เครียดๆด้วยสำหรับการที่จะเข้ามหาลัยตอนนี้ก็เข้าได้แล้วนะคะเข้าได้แล้วตอนนี้ปีหนึ่งก็คือกลับมาทำแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ว่างๆแล้วก็อยากหาอะไรทำก็คือมาทำช่องก็หวังว่าทุกคนจะแบบคอย support ภูมินะคะสำหรับคนเก่าๆที่เคยติดตามช่องเราหรือว่าคนใหม่ๆที่อยากจะเปิดใจรับช่องเรานะคะก็อยากจะให้ช่วยกัน support นะคะก็สัญญาว่าแบบจะทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะทำแบบ สับๆไปเลยแม่แบบว่าเป๊ะๆโป๊ะๆปังๆไปเลยจ้าก็คือหรือไม่ว่าใครอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะหรือไม่ก็แบบว่า direct message อะไรอย่างเงี้ยจะยังไงก็เดี๋ยวติดตามใต้คลิปเลยค่ะพวก contact อะไรที่สามารถติดตามมี่ได้นะคะมี่ก็จะลงไว้ให้ใต้คลิปเลยจ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็เดี๋ยวไปก่อนแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือดึกมากแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปรบกวนห้องอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะไปแล้วค่ะ